สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูสโรชานะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 แสงและการมองเห็นเรื่องการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้มาตรฐานว 2.3 ตัวชี้วัดป 2 ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงจากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ถูกต้อง 2. ปฏิบัติกิจกรรมการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้ และ 3. มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำกิจกรรมค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องถัดไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะจากนั้นเราจะมาตอบคำถามกันค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูวิดีโอกันเลย ไหนใครรู้บ้างคะว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเรียกว่าอะไร ฟ้าแลบนะคะและนักเรียนรู้หรือไม่คะว่าฟ้าแลบเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด แหล่งกำเนิดแสงนะคะจะมี2ประเภทก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติและแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนักเรียนคิดว่าฟ้าแลบเนี่ยควรจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใดคะ ถูกต้องค่ะฟ้าแลบนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราลองมาสังเกตกันดีกว่าค่ะว่าจากภาพที่คุณครูกำหนดนะคะภาพใดเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทเดียวกับฟ้าแลบ ภาพที่ 1 แสงจากดวงอาทิตย์ ภาพที่ 2 แสงจากกองไฟ ภาพที่ 3 แสงจากหลอดไฟฟ้าและภาพที่ 4 แสงจากหิ่งห้อยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าแหล่งกำเนิดแสงข้อใดเนี่ยเป็นประเภทเดียวกับฟ้าแลบซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ คำตอบนะคะก็จะมีแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ และก็อีกหนึ่งอันนะคะก็จะเป็นแสงจากหิ่งห้อยนั่นเอง ส่วนแสงจากกองไฟแล้วก็แสงจากหลอดไฟฟ้านะคะไหนใครรู้บ้างเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูมีภาพกำหนดให้คราวนี้เราจะมาหากันว่าข้อใดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมๆกันค่ะแหล่งกำเนิดแสงนะคะก็คือสิ่งที่มีแสงจากตัวเองนะคะซึ่งสิ่งที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้แก่ หม้อหุงข้าวค่ะ อันต่อมาก็คือข้าวมันไก่ จากนั้นนะคะก็จะเป็นกระถางต้นไม้และเตารีดนั่นเองค่ะทั้ง4อย่างนี้นะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง ถ้าเราต้องการที่จะมองเห็นวัตถุทั้ง4อย่างนี้เราจะทำอย่างไร ถ้าเราอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงกันเลยค่ะโดยวัสดุอุปกรณ์นะคะได้แก่ 1. ถาดสำหรับใส่น้ำขอบสูง 1 ถาด 2. กระดาษขนาด A4 1 แผ่น 3. เทปกาวใส 1 ม้วน 4. สีผสมอาหารที่เป็นสีเข้มนะคะเช่นสีแดงหรือสีม่วง 1 ขวด 5. บีเกอร์ขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ใบ 6. ปากกา 1 ด้าม และ 7 น้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะโดยวิธีทำนะคะข้อที่ 1 นักเรียนแบ่งกลุ่มโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันตัดกระดาษให้มีขนาด 2 x 2 เซนติเมตรจำนวน 6 แผ่น 2. ใช้ปากกาเขียนตัวเลขบนกระดาษเลขใดก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้สลับกับกลุ่มเพื่อนให้เพื่อนทายค่ะ ข้อ 3 นะคะติดแผ่นกระดาษที่มีตัวเลขบริเวณก้นถาดจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนปิดทับกระดาษด้วยเทปกาวใสจนเต็มพื้นที่กระดาษดังภาพค่ะ ข้อ 4 เทน้ำลงในถาดประมาณครึ่งถาดนะคะจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยหยดสีผสมอาหารจำนวน 5 หยดให้สีเข้มหรือหยดจนกว่ามองไม่เห็นก้นถาดดังภาพค่ะ ข้อ 5 แต่ละกลุ่มแลกถาดน้ำผสมสีผสมอาหารนะคะจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยสังเกตตัวเลขที่ติดบริเวณก้นถาดด้วยตาเปล่าจากนั้นบันทึกผลที่สังเกตเห็นค่ะ ข้อ 6 นะคะแต่ละกลุ่มวางบีเกอร์ลงในถาดแล้วเลื่อนบีเกอร์ในถาดเพื่อสังเกตตัวเลขที่กลุ่มเพื่อนได้ติดลงบริเวณก้นถาดจากนั้นบันทึกผลค่ะซึ่งเราสามารถทำได้ดังภาพนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันก่อนค่ะ คำถามนะคะเพราะเหตุใดเราจึงมองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ก้นถาด เรามองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ก้นถาดนะคะเพราะว่าน้ำสีเนี่ยปิดกั้นแสงค่ะไม่ให้แสงกระทบกับวัตถุที่อยู่ในก้นถาดนะคะเราจึงมองไม่เห็นนั่นเอง แล้วทำยังไงเราจึงจะมองเห็นวัตถุที่อยู่บริเวณก้นถาดคะ นักเรียนลองคิดหาวิธีดูนะคะว่าเราสามารถใช้วิธีไหนบ้าง เราอาจจะเทน้ำออกจากถาดหรือว่าแหวกน้ำให้ถึงก้นถาดก็ได้นะคะเราจึงสามารถมองเห็นค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าแสงมีผลต่อการมองเห็นวัตถุก้นถาดหรือไม่ คุณครูคิดว่าแสงนะคะมีผลค่ะเพราะว่าแสงเนี่ยจะตกกระทบวัตถุค่ะทำให้เรามองเห็นวัตถุนั่นเอง ถ้านักเรียนนะคะศึกษาวิธีทำกิจกรรมเข้าใจแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยเริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ไปทำกิจกรรมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาแชร์ผลการทดลองกันดีกว่าค่ะว่าผลการทดลองของนักเรียนเนี่ยจะเหมือนกับเพื่อนๆหรือว่าเหมือนกับของคุณครูอย่างไรนะคะ โดยผลการทดลองของคุณครูนะคะเป็นผลการสังเกตตัวเลขทั้งก่อนแล้วก็หลังการใช้บีเกอร์หาตัวเลขนะคะ โดยก่อนการใช้บีเกอร์นะคะคุณครูไม่สามารถมองเห็นตัวเลขที่อยู่ใต้ถาดได้เลยค่ะส่วนหลังการใช้บีเกอร์นะคะสามารถมองเห็นตัวเลขที่อยู่ก้นถาดได้ดีขึ้นค่ะ ของนักเรียนล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เราได้ทดลองแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ คำถามนะคะถ้าเราเปลี่ยนน้ำในถาดนะคะจากน้ำสีเป็นน้ำใส นักเรียนคิดว่าจะทำให้ผลการทดลองเนี่ยมีการเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไร ถ้าเราเปลี่ยนน้ำสีนะคะเป็นน้ำใสจะทำให้ผลการทดลองเปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าน้ำใสเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นตัวเลขที่อยู่ก้นถาดได้ดีขึ้นนะคะ โดยตัวอย่างนะคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยใช้น้ำใสเราจะมองเห็นตัวเลขตั้งแต่ก่อนที่เราจะใช้บีเกอร์เลยค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนคิดว่าถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนตัวเลขบนกระดาษเป็นหลอดไฟฟ้าหรือว่าเป็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะนักเรียนคิดว่าผลการทดลองจะเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไร หากเราใช้วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะผลการทดลองจะเปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าแสงจากหลอดไฟหรือว่าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้เลยนะคะผ่านน้ำสีออกมาโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแหวกน้ำสีค่ะ จากการทดลองนี้นะคะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร สรุปผลการทดลองนะคะก็คือวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจำเป็นต้องมีแสงมากระทบกับวัตถุแล้วจึงสะท้อนเข้าสู่ตาเรานะคะเราจึงสามารถมองเห็นวัตถุเหล่านี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันดีกว่าค่ะเริ่มจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงก่อนนะคะ การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเราสามารถมองเห็นวัตถุนั้นได้โดยตรงค่ะเพราะว่าแสงจากวัตถุนั้นสะท้อนเข้าสู่ตาเราโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะจำเป็นต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยไปกระทบที่วัตถุก่อนจากนั้นนะคะวัตถุจึงสะท้อนเข้าสู่ตาเราทำให้เรามองเห็นนั่นเองค่ะ หากอธิบายดังภาพนะคะก็จะเป็นการอ่านหนังสือ ไหนนักเรียนตอบคุณครูหน่อยค่ะว่าหนังสือเนี่ยใช่แหล่งกำเนิดแสงไหมคะ หนังสือนะคะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะแต่ที่เราสามารถมองเห็นหนังสือและอ่านหนังสือได้เนี่ยเนื่องจากเมื่อมีปริมาณแสงที่เพียงพอจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบที่ตัวหนังสือจากนั้นจึงสะท้อนเข้าสู่ตาเรานะคะ สามารถอธิบายแนวการเคลื่อนที่ได้ดังนี้ จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยไปกระทบที่วัตถุก่อนจากนั้นนะคะวัตถุจึงสะท้อนเข้าสู่ตาเราทำให้เราสามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมองเห็นทั้งวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงและไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาทำชิ้นงานการเขียนแผนภาพแนวการเคลื่อนที่ของแสงในการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงและไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงที่เราสนใจนะคะจัดทำเป็นชิ้นงานกันดีกว่าค่ะ โดยแบบประเมินนะคะเราจะประเมินการจัดกระทำและนำเสนอแผนภาพแนวการเคลื่อนที่ของแสงในการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงและไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงที่นักเรียนสนใจค่ะหากนักเรียนจัดทำได้มีรายละเอียดชัดเจนครบถ้วนมีความคิดสร้างสรรค์ก็จะได้ไปเลย4คะแนนค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างผลงานนะคะโดยการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟฟ้าค่ะซึ่งเราสามารถเห็นได้โดยตรงและวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะก็จะเป็นหนังสือโดยที่เราจะต้องอาศัยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงในการมากระทบวัตถุก่อนจึงมองเห็นค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เห็นผลงานไปแล้วนะคะอย่าลืมประเมินผลงานของตนเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะว่านักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจหรือไม่นะคะแล้วก็อย่าลืมกล่าวชมผลงานที่นักเรียนประทับใจด้วยนะคะ ก่อนหมดเวลาในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องแสงและการมองเห็นกันดีกว่าค่ะว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถทำได้กี่ข้อ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 ข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทเดียวกันทั้งหมด ต้องเป็นประเภทเดียวกันทั้ง3อันนะคะ 1. กองไฟเทียนไขหิ่งห้อย 2. ฟ้าแลบหน้าจอโทรทัศน์พลุ 3. แสงเหนือไฟฉายดวงจันทร์ 4. โคมลอยหลอดไฟฟ้าเลเซอร์ค่ะ ข้อนี้ต้องสังเกตดีๆนะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะคะได้แก่ข้อ 4 นั่นเองค่ะโคมลอยหลอดไฟฟ้าแล้วก็เลเซอร์นะคะในใครตอบคุณครูได้ว่าทั้ง3อย่างนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด ทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ โคมลอย หลอดไฟฟ้า และเลเซอร์ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นทั้งหมดค่ะ ไปดูข้อ 2 กันดีกว่า ข้อ 2 ข้อใดอธิบายการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้ถูกต้อง 1. สามารถมองเห็นได้โดยตรง 2. แสงจากแหล่งกำเนิดแสงกระทบวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงและสะท้อนเข้าตา 3. ไม่สามารถมองเห็นได้เลย และ 4. แสงจากตาสะท้อนเข้าหาวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะ ข้อนี้ลองอ่านดีๆนะคะ อาจจะต้องใช้การวิเคราะห์นิดหนึ่ง ซึ่งข้อนี้นะคะคำตอบได้แก่ข้อ 2 ค่ะ แสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ กระทบวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงและสะท้อนเข้าตาค่ะ เนื่องจากวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ จะต้องอาศัยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงก่อนค่ะ เราจึงจะสามารถมองเห็นได้ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าข้อนี้จะยากหรือง่ายขนาดไหนนะคะ ข้อ 3 ข้อใดแสดงแนวการมองเห็นวัตถุได้ถูกต้อง ทั้ง 4 ข้อนี้จะเป็นภาพนะคะ โดยข้อที่1เนี่ยจะเป็นเก้าอี้นะคะ ส่องไปที่ตาค่ะ ข้อที่2นะคะ จะเป็นตานะคะ ส่องไปที่เก้าอี้ ข้อที่3นะคะ จะเป็นเก้าอี้นะคะ จากนั้นเนี่ยส่องไปที่แสงจากดวงอาทิตย์ แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตา และข้อที่4ค่ะ จะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่องมาที่เก้าอี้แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาค่ะ ไหนใครได้คำตอบแล้วบ้างคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำตอบก็คือข้อ 4 นั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ กระทบเก้าอี้และสะท้อนเข้าสู่ตาค่ะ เพราะการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ เราต้องอาศัยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยในการมองเห็นนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะคะ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ลองสังเกตสิ่งรอบตัวนะคะว่าเป็นไปตามที่เราเรียนหรือไม่นะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ